สวัสดีค่ะ มาจ้ะ กินแกงเส้น แกงเส้นฮ้อนๆ มื้อเช้าจ้ะ มา มาพี่น้อง มากินกับยายไหม แซ่บๆ แกงเส้นตีนไก่ แกงเส้นอุดร แซ่บ หอม หอมไอ้พริกไทย มาเลยจ้า กินก่อนนะ จะรีบไปทำงาน ยำคักก็บ่ได้ แข้วโยก ผู้เฒ่าจั่งซี้เนาะ ปานนั้นผู้ใดว่าเฒ่าเครียด บ่ยอมรับว่าเจ้าของเฒ่า กินสักหน่อย เพิ่มพลังงาน ที่จริงก็บ่กินข้าวเช้าปานนี้ดอก รู้สึกว่าหิว หิวเหออยาก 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 กิน กิน เสียงใด ไดน้ำ กับเสียงเครื่องบิน กับเสียงเครื่องบิน รบกวนคนกินทุกวันเลย เลือด เดี๋ยวก็บอกว่ายายไหมต้องกินเลือดสด <laughs> หน้าตายายไหมต้องกินเลือดสด ไหนล่ะ เท้าไก่อยู่ไหน เปื่อยดีดี ขออนุญาตแคะ ลืมบอกว่า พิเศษตีน มื้อหน้าซื้อก่อนสิบอก เพิ่มตีนไก่ค่ะ มีตีนเดียวเอง มันต้องมีสองตีน เดินตีนเดียวจะเดินไปไง กระโดดเอาเท่านั้นแหละ แค่โครงมันก็ได้ มีโครงมันอยู่ โครงไก่ แซ่บได้ย่อย ปากมันเปื่อยเลย ปากเปื่อย นี่เขาเอิ้นปากงาม อ้าว อันบางคนปากน้อยก็ยังไปฉีด เดี๋ยวคลิปนี้ก็ส่ำนี้ เดี๋ยวยายไหมสิฟ้าวกินต่อ เพื่อจะไปเฮ็ดงาน แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายไหมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย